ครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapongchanal นะครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบหกนะครับเดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับวันนี้อยู่กับราคาทุเรียนนะครับกับผมแอดมินยุทธฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมอ่ะนะครับวันนี้ไม่พูดเยอะครับขอตัดเข้าไปที่ราคากันเลยแล้วกันนะครับราคาหมอนทองวันนี้ราคาดีครับหมอนทองนะครับ ที่หลังสวนนะครับ เอ บี ซี อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเลยนะครับราคา เอ บี นะครับผมแล้วก็ เอ บี ซี นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบครับนะฮะอยู่ที่ สองถึงหกกิโลกรัมนะครับสวยมีบวกให้นะครับผมแล้วก็เกรด C นะครับเกรด C อยู่ที่เก้าสิบห้าบาทถึงหนึ่งร้อยห้าบาทเลยนะครับผมนี่คือราคาหมอนทองนะครับ ส่วนก้านยาวนะครับ เอ บี อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าบาทนะครับผมน้ำหนัก หนึ่งจุดแปดถึงห้ากิโลกรัมนะครับแล้วก็เกรด C ก็อยู่ที่เจ็ดสิบนะครับ กระดุม เอ บี อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าบาทเช่นเดียวกันนะครับผม หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัมบวกนะครับแล้วก็เกรด C อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับ พวงมณี เอ บี นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าบาทนะครับแล้วก็เกรด C อยู่ที่เจ็ดสิบนะครับน้ำหนัก หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัมบวกนะครับผมส่วนชะนีวันนี้นะครับผม เอ บี อยู่ที่เจ็ดสิบห้านะครับแล้วก็เกรด C อยู่ที่สี่สิบห้าบาทนะครับน้ำหนัก สองถึงห้า กิโลกรัมเช่นเดียวกันครับราคาวันนี้ ต้องบอกว่าบวกนะครับช่วงนี้ราคาขึ้นนะครับขยับขึ้นนะครับก็ดีใจแทนพี่น้องชาวสวนด้วยนะครับที่ได้ราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับในช่วงนี้นะครับเป็นทุเรียนภาคใต้นะครับชุมพรนะครับแล้วก็มีอีกลงหนึ่งนะครับอยู่ที่แยกสามไม้นะครับเมื่อคลิปก่อนนั้นผมได้แจ้งไปแล้วนะครับก็ไปลองดูนะครับผมขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ yutthapongchanal ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ